ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจผู้เลี้ยงแพะอำเภอชุมตะบงนะครับ มาให้คำแนะนำซึ่งทราบว่า ในช่วงหนาวเนี่ยก็อากาศที่นี่ก็จะหนาวมาก แล้วก็ถ้าร้อนก็จะร้อนมากนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ควรจะมีการเฝ้าระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจนะครับ แพะเนี่ยก็จะค่อนข้างจะอ่อนแอต่อโรคทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การทำคอกให้มีที่บังลมนะครับ ป้องกันลมโกรกอะไรต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นในช่วงฤดูหนาวนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพยาธินะครับ แพะเนี่ยก็จะอ่อนแอต่อโรคพยาธิมาก เพราะฉะนั้นเรื่องของการถ่ายพยาธิหรือทำโปรแกรมการถ่ายพยาธิเป็นประจำเนี่ยก็ควรจะมีนะครับ ก็ทราบว่าทาง วิสาหกิจผู้เลี้ยงแพะชุมตะบงนี่ก็ดำเนินการในด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็แพะที่เลี้ยงก็มีสุขภาพค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ เน้นย้ำให้ปฏิบัติต่อไปครับ ในส่วนของปัญหาด้านสุขภาพของแพะถ้าหากกลุ่มผู้เลี้ยงแพะมีปัญหาก็ขอให้ ติดต่อกับหน่วยงานของกรมปศุสัตว์นะครับ ไม่ว่าสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชุมตะบง หรือว่าสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ก็ใจมันดื้อดื้อดึม ดื้อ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 ดึม ดื้อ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 ดึม ดื้อดื้อดื้อดึมดื้อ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 